ไม่พร้อมเหรอ ไปดูกันเลยค่ะ EP ที่ 2 นะคะ อ๋อพี่ว่าอ๋อพอดีน่ารักอ่ะ พอดีน่ารักอ่ะ ชมพู่ อ๋อค่ะ เออพอดีพี่ซื้อของเล่นมาให้อ่ะ เดี๋ยว พอดีพี่ซื้อของเล่นมาให้ เดี๋ยวพี่ไปเอาให้นะ ขอบคุณค่ะ ฮะ ของเล่น เออ ไม่เป็นไรค่ะ เออ ก็พี่เต็มใจซื้อมาให้อ่ะ เอารับไปเถอะนะ ตุ๊กตาแบบเกาะเองไม่เป็นไรหรอกพี่ ตุ๊กตามันมีเยอะแล้ว เนี่ยแล้วก็ของที่พี่เอามาให้น้องไม่ค่อยเล่นน้องเป็นผู้หญิงน้องไม่ชอบเล่นรถ อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปซื้อของเล่นมาให้อยู่อ่ะ พอดีพรุ่งนี้หนูหยุดงานอีกวันหนึ่งอ่ะ พอดี เขาหยุดงานเรื่องอันนั้นอ่ะ บอสครอบครัวเขาเสียชีวิตอ่ะ อ๋อ เฮ้ย
ไปต้มเขาก็ไม่หลากินเลย
เฮ้ย
ถือลอตเตอรี่ ถือลอตเตอรี่ที่2 ล้าน
อืม ค่ะ อ๋ออ๋อไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไล่ไปมาหาไปไปฟังพัด
อือจือจือ
แม่ สนอมันบ่มีคนนี่ไปสนอ
ไม่ต้องร้องนะจ๊ะลูกแม่ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
มาอยู่แล้ววะ
มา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 นั่งเล่น เดี๋ยวแม่จะได้ทำความสะอาดบ้าน ได้ทำความสะอาดโต๊ะ เก็บคอม
มาคู่มือเนี่ยด้วย ช่วย
เดี๋ยวแม่กวาดบ้านถูบ้านก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยเลย ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องมามามากินนมกินนม เงียบๆก่อนนะจ๊ะเงียบๆก่อนกินนม โอ้โอ้ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อันน่าจริงจ้าอามาจ้าจริงจ้าดงจริงดงจ้ามาจ้าจริง เสียงอะไรเนี่ยดังด้านเลย ก็ เอออะไรคะลูกร้องไห้เหรอค่ะ หนูไม่มีของ เอ้ยไม่ใช่ชมพู่หนูไม่มีของเล่นหรือเปล่าเขาเบียเขาเล่นแต่ตุ๊กตา น่าจะนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปหาซื้อมา พรุ่งนี้แม่ไปหาซื้อมาให้นะเขารู้ น่ารักจังเลยพี่ขออุ้มหน่อยได้ไหม ได้ค่ะ หน้าตาเหมือนพี่จังเลยนะคะ ไม่เหมือนหรอกเหมือนตรงไหนพี่คิ้วอ่อนๆเขาอะคิ้ว ก็คิ้วเท่าพี่นะคะ อ๋อหนูตาหายแล้วแหละ
กินหัวมันนี่ละ
หนูพาเขาไปอาบน้ำก่อนนะคะจ้ะ
ตักบาตรสร้างว่า
งานก็เยอะ
เออ
แม่ไปอาบน้ำให้นะจ๊ะไปเลยชุดนี้สวยมากเลย
สร้างเขาอีก
นอน
หมอเนี่ยไปตั้งไว้พุ่นเลยเห็นเมื่อเทียบอีกเอาไปเท เอาสูตรนั่น
เมาไหน
เอาพุ่นเลยครับติดพุ่นเลย
หนูตอนค่
ตักเลยกูไปตักเอา
ำนอน
คือจัง
เปิดพัดลมทั้งวันเลย เดี๋ยวต้องซื้อตุ๊กตามานอนไม่หลับ
เว้าจังเจ้านี่ก็บ่พอ
ขณะนี้เป็นเวลาตี 5
ต้องเอาไปตั้งไว้นำหมอลำพุ่น
ขณะนี้เป็นเวลา
ให้ผู้ละสองอันสองมือสองอัน
ขณะนี้เป็นเวลาตี 4พูดผิดนะคะขณะนี้เป็นเวลาตี 4อ๋อไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อืมจัง
บ้านเฮาก็บ่
เจอเจอ
เบิ่งน่ะมีแต่หน้าบ้าน
เจอเจอเงียบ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 จู เดี๋ยวแม่กอบมาเดี๋ยวแม่กอบ
ก็บ่จมดอกก็บอกให้ฟัง
แม่นเฮาไปเฮ็ดบุญมาแล้วเฮาก็ไปวัดไปว่า
โหตื่นมาตั้งแต่ตี 4:59เอาพอดีเลยฉันตื่นไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็6 โมงแล้วเนี่ยให้เตรียมตัวไปทำงานฉัน
พากันเล่นข้าวหัวดิบก่อนยาเบิดเอาหัวดิบ
จะไป ทำงาน
บ้านอื่นสังเกตว่าบ้านอื่น
ยังไม่ตื่นเดี๋ยวล็อกห้องเลยแน่ๆอ้าวพี่จะไปทำงานเหรอคะ
แต่ว่าจะมาอยู่บ้าน ฮอดบ่ได้นำ
พี่ จะไปทำงานเหรอคะ
เนี่ย
จ้า
เอามันได้กินแล้ว
จะไปซื้อของเล่นให้ลูกเหรอ
บ้านเขาก็มา
ค่ะไปพร้อมกันเลยโอเค
ได้บ่ล่ะมื้อคืนเราเสีย
เสีย
มันตัวของเล่นค่ะ
ได้แล้วก็เสียเสียให้คือตอนผู้ได้เงินให้ผู้ใหญ่เถิด
เจ้
ได้1,300
จะมือได้บ่
อ่ะก็สิได้อยู่ตัวคนเสียหลายอยู่อะ ก็เห็นก็เสีย40 บาท
โอ้ยเป็นพัน
1,000 2,000มันจะได้บุเพิ่นมักไปที่แรก
ตัวต่อ
มันบ่ฮู้มัน
เอาตุ๊กตาผู้หญิงไหมอ๋อไม่ค่ะหนูจะเอาแค่ตัวต่อเนาะ
ใจ บ่ เลย
ของขวัญมาให้ใกล้
ครบเด้บัด ร่อง
เฒ่ามาแล้วเศร้าปีน่ะ
ตื่น
เข้าบ่
ตื่นยังจ้ามีของขวัญมาด้วยนะตื่นมาดูเร็วเร็วตื่นตื่น
ผัวเรา เอาแปะ หาของห้างหาเฮ็ดเวียกบ่เล่นเลยเฒ่าเมียสิเล่นกะสร้างคือเจ้าเนี่ย
อ่ะฮะ เดี๋ยวก่อนที่จะเปิดไปอาบน้ำก่อนดีมากไหนมาเปิดให้แม่ดูสิ
แต่ถ้าข่อยสิเล่น
นี่ซื้อแต่ของเล่นมาให้เลยนะเนี่ยตั้งแต่ต้องเป็นเด็กดีนะถ้าเกิดเป็นเด็กไม่ดีไม่ซื้อมาให้ โอเคไหมไหนดูกล่องนี้สิ ได้อะไร ตัวต่อ
หากินเข้าไปแขก
ซื้อแต่ตัวต่อมาให้แม่ไม่ซื้อบาร์บี้มาให้นะ
ที่เราเป็นร้อยไร่พุ่นเนาะเฒ่า ที่เราเป็นร้อยไร่ลูกสาวเราซ้อม ลูกซ้อม
นี่ลูกแก้วอุ๊ยซื้อมาผิดเดี๋ยวอมชิบหายเลยฉัน แม่มีกล่องเก็บอยู่นี้เดี๋ยวแม่หาอาหารเดี๋ยวแม่หาข้าวให้กินนะจ๊ะไปเล่นรอได้เลย ลูกแก้วแม่ขอเก็บนะ
แต่มาขายที่นี้ข่อยสิไปอยู่หั่นอยู่ความเกิด
ได้ค่ะ
ขายไปก็สิมาซื้อหน้าเรียบร้อย หน้าได้ที่นี่นี่แหล้ว808 4 32 3 ล้านเราก็ได้20ไร่
โอ้ได้นะ
ตื้อตื้อตื้อ
เอ้ยคันแม่นให้เฮาได้หน้าเป็นทงเถาะ
แล้วหัวดี
เออข่อยเอาพ่อเอาแม่มาเอาน้องเอาหยังมาพี่หมดเลยเห็นบ่เฒ่ามันเฮ็ดว่ะเออเฮ็ดอยู่ว่ะ
แล้วหัวดีก็เฮา
ข่อยสิไปอยู่นำลูกนำเมียข่อยพุ่นลูกเมียข่อย
อย่างแล้วเพราะเราเป็นบาปแก่ใจอยู่ในเรานะ เราขายไปแล้วเราก็สิคิดโอ้โหอยู่หั่น แต่นี่เฒ่ามาแล้วเลยจ้า
อย่าห้ามมาเอานะเดี๋ยวแม่จะไปเดี๋ยวแม่ไปลงไปเอาแม่สั่งข้าวไปเดี๋ยวแม่ลงไปเอาข้าวข้างล่าง
สร้างมัน
มันเอาไว้มันซามันจะมาเฮ็ดจังไดก็สร้างย่านเฮาได้อะเฒ่า
แม่บอก
คนย่านเจ้าได้
แม่บอกว่าไม่ให้
ย่านข่อยได้ ย่าน
แม่บอกว่าไม่ให้กิน
ย่านเฮา
เรื่องอันนี้เดี๋ยวแม่จะของเล่น
บ่
ต่อดีกว่า มากินข้าวก่อนเดี๋ยวแม่จะให้เล่น
พอใส่ดอกถ้าเป็นจั่งซี้เลี้ยงผู้ชาย
อืม ผู้ชายซุมื้อนี้
โอเค
ก็เห็นอีต้อยยายต้อย
เดี๋ยวแม่จะเก็บของเล่นนะ
เขาเลี้ยงผู้ชายเลี้ยงผู้ชายหมด
แม่จะเอาแต่ใจไม่ได้
อ่า
กดก็คือกดแม่จะไม่โอดรอบนี้แม่จะเก็บ
หมู่ข่อยค่อยหนีหนีทีละคนนั่นเอาถามหาบ่เห็นแท้ข่อยนั่งผู้เดียวนั่นน่ะเฒ่าข่อยหนีไปที่กูหนีเด้อเอ้ย
ไม่งั้นแม่จะยื้อของเล่นไปเลย
นะ มันเป็นดาวใช่ไหม เอง
นั่นบ่เขานำเขาไว้ นำมาคือนำแตะข่อยหมู่ข่อยมันคือบ่นำ
แต่เป็นกินนั้น
แม่ไม่ให้เล่นหนูร้องเลยแม่จะทำความสะอาดบ้านร้องร้องเลย
เจ้ามาคุยมาเลี้ยงเฮา
ไปนั่งอยู่ข้างนอกไปนั่งอยู่หน้าห้องแม่จะเปิดประตูไว้แล้วรอถ้าเกิด
มาเลี้ยงโอ้ยมาเลี้ยง
หนูยังเอาแต่ใจตัวเองอยู่
เอาแต่เงินโอ้ยบ่มีเงินดอกกันบ่ว่า
ผู้ใด
ทำเพื่อในวันนี้ให้ห้องสะอาด ก็เพราะลูกนะ เช็ดถูอย่าให้มีขี้ฝุ่น โอเคจัดเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อย
มารับจ้างก่อสร้างเฮ็ดบ้านได
หายร้องยังทีน้ี้ มา อาจจะไปให้ทำไมถึงไม่ให้หนูซื้อของเล่นหรอหนูเห็นเด็กที่เขาไม่มีไหมเขาได้เล่นไหม ไม่อันที่แม่ซื้อมาให้หนู
บ่ต้องจมว่าด่า
ไม่กินข้าวไม่อยากเล่นไม่อยากอาบน้ำแล้วคนที่เขาไม่มีเขาเชื่อฟัง
ร้อยมือละ 500 ติผู้ใด 500ยายน้อย
อย่างนี้จะดื้ออีกไหมไม่เลยอ่ะหยุดร้องมาแม่หยุดร้องหยุดร้องหยุดหยุด ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเลยมา ที่แม่ถามเพราะว่าแม่ ให้หนูนั่งเก้าอี้หนิไม่ว่าแล้วทำไมตกบ่อยๆงั้นเลิกร้องนะเข้าใจไหม แล้วก็นั่งเอาติดใจมาชวนเล่นด้วยก็ต้องเล่น หรือว่าไม่เล่นก็ได้แต่ทำไม่ต้องไปด่าเพื่อนไม่ต้องไปตี เพื่อนเขาจะมากินนม เดี๋ยวแม่จะนั่งทำงานเดี๋ยวหนูเล่นของเล่นเดี๋ยวแม่แบ่งมาให้เล่น ดีกว่า
พอโทรไปปั๊บอยากให้เจ้าให้อันนี้ให้นั่นรู้ที่แม่เจ้า
อืม
นี่แล้ว
เราคิดว่าข่อยมีซั่นดอก
ลงมาเล่นข้างล่างค่ะเดี๋ยวตก
บ่ทุกข์บ่ทุกข์บ่ยากอยู่ พ่อได้อยู่ได้กินพ่อจะพอนี่ถูกไม่ใช่ซ้อก็สร้างแล้วปุ๋ยอ่ะ ขี้งัว เพื่อนเอาขี้งัวมาให้แม่ใหญ่ได้เด้อเพิ่นว่า มื้ออื่นได้บ่เพิ่นว่า
โอเคนะ เอาต้นไม้นี้ออกดีกว่ามันมีแต่หนามถ้าเรามีเด็กก็ต้องปลอดภัยโอ้แป๊บเดียวห้องรกแล้วหรอ ไปไป นั่งคาซีทแม่จะเก็บของเล่นนะเอามา ลูกเอามา แม่จะเก็บของเล่นแล้วนี่เล่นไม่เป็นที่ไม่เป็นทาง เก็บของ
ตายคือถังพ่อใหญ่เฒ่า
เก็บของ
เย่
วางตุ๊กตา เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ
แม่เปียกล่ะบัดนี้ตายแล้วสิลงท้อง
แม่เอาหนูเข้านอนก่อนเลยดื้อ
ลุงดาวลูกผู้ใด
เฮ้ยฉันเก็บของแต่ละวันไม่แพ้กันเลยทั้งเช็ดทั้งถู
พ่อใหญ่ดงจ่อง น้องเคยเขาพ่อใหญ่
เฮ้ยเหนื่อย งานตัวนี้มันต้องแก้สูตรไหนนะ เอาพิซซ่าหนึ่งถาดค่ะอ๋อเอาก่อนเลยครับพอดีผมไม่ค่อยรีบ ขอบคุณค่ะ เป็นค่ะแค่เดียวละ เหรอแม่หนูเอาไป ขอบคุณค่ะนี่ค่ะนะ ขอถุงหน่อยนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นเฉพาะของร้านป่ะอ๋อค่ะขอโทษค่ะ เอาไปฝาก ชมพู่ ชมพู่อยู่ห้องไหมก๊อกก๊อก เอ้า บ่าย 3แล้วเหรอเนี่ยพนักงานแล้ว อะไร พี่ซื้อมาฝาก อ๋อไม่เป็นไรพี่กินอ๋อไม่เป็นไร โอ้ยได้กินข้าวยังเนี่ย ยังค่ะ ยังบ่าย 3แล้วยังไม่ได้กินเลยพอดีหนูมัวจัดห้องใหม่เอาต้นน้ำออกแล้วก็ปรับแต่งห้องนิดนึงค่ะ บอกแล้ว เอามาฝากไว้กับพี่ก่อนก็ได้นะพรุ่งนี้โรงงานพี่หยุดนะ ไม่ใช่พรุ่งนี้ที่ทำงานพี่หยุดอ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ แฮมเบอร์เกอร์เนาะ ยำยำอร่อย ทำงานต่อดีกว่าเดี๋ยวมาต่อ EP 3นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องเปรี้ยวคิดสมายด้วยนะบ๊ายบาย